สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม วันนี้พาหมูอ้วนกลับมาสำรวจดีดีเสร็จไปแล้วนะ ดีดีเรียบร้อยแล้วครับผมสายจูงแบบป้านี่คงจะเอาไม่อยู่แล้วครับ FC กัดขาดช่องถอนแล้วครับ ลุงเดียไปซื้อไข่นะครับตึงกับพวกไว้ข้างนอกกันนะให้เขาไปชี้ไปอื้อเสร็จกับลุงเดีย พวกไว้ กับรอรถ ด้านนอก กัดจุกลมกาดแล้วก็กัดสายจูงกาดแล้วก็ไปวิ่งเล่นกับ เสียโดกับผมตะกี้ ปานางเดี๋ยวหลายจับอยู่ปัก ลุงเดียไปซื้อไก่นะครับมาใส่ในพะโล้นะครับผมพอดีปานางต้มพะโล้เนาะ ลุงเดียว่าต่อไปน่าจะ ต้องเป็นโซ่แล้วครับเพราะน้องตัวใหญ่ขึ้นเพอครับผมตัวใหญ่ขึ้นอีกขึ้นเรื่อย ซึ่ง ฟันเกี้ยวก็คมครับ ผ้าของเอาไม่อยู่แล้วครับใส่จูงผ้า หรือว่าใส่ปูก็นะครับ ก็คมเกินครับควันก็ ยาวบางทีเดินเดินนะครับวิ่งมาจากข้างหลังมาถึงงับน้องลงเดียบปุ๊บคือไม่ใช่ว่าเขางับแบบแรงนะเขางับแบบยอกกันครับแต่มัน <laughs> เจ็บ จูงกันไปหายกันไปหัวรอกันไป ซนสุดยอด ตรงนี้มาอีกตัวข้างหลาวลงเดียวว่าน้องไหม น้อง FC ก้อง FC ครับ บุญรอด ได้ห้องน้ำแล้วครับเอาเร็ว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 เอาเอาเอาโอ้ดูเอา <laughs> ตกใจตะกะแตนโดดโอ้ยบัวเอ้ยมึงจ๋า โอ้ยสิ้นความเป็นนักเลงใหญ่น้องกูเลยเอาได้เลย สาธุยอมจริง เขาบุกกาวไปจะอื้อนะครับผม เขาบุกกาวไปจะอื้อ <laughs> ตะกะแตนโดดกับผมตกใจ หมดสภาพความเป็นนักเลงน้องกูเลย นี่ขายใหญ่น้องกู กลัวตะกะแตน <laughs> ขายใหญ่ ที่จริงตะกะแตนนั่นคือมันตกใจหมู่วนครับ หมู่วนบุกเข้าไปไอ้นี่ก็ตกใจตะกะแตนน้ำตาจะอื้อ ไปเดิน ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละที่มดแดงเหี่ยวใส่ตาก็ออมเห็นไหมครับนี่นี่ออมออมตั้งไปตั้งกลับนี่นะออม <laughs> ออมสุนิซ่า วันก่อนมันมีมดแดงอยู่เสียตัวครับ ถึงสงสัยเขาไม่เคยเจอเข้าไปดมครับ เหี่ยวใส่ตา <laughs> ตั้งแต่วันนั้นครับผม แต่ว่าเดินมาเห็นไอ้กิ่งไม้ ไอ้ ตรงนี้แล้วก็คือเขาเดินอ้อมทันทีครับ ขาใหญ่ กลัวตั๊กแตน <laughs> จ้ะ หมดสภาพ <laughs> ตกใจหมดเลยเหรอฮะ เอ๊ะตกใจหมดเลยตะกี้ <laughs> ฮะ ฮะ น้องตกใจหมดเลยเหรอ ไหนดูดิไหนดูตัวดิ <laughs> ตกใจ แต๋วแตกเลย <laughs> ฮะ รู้เรื่องทุกอย่าง นี่2 วันแล้วครับลุงเดียป่าเดินไปทางนั้นนะ เขาจำได้ครับว่าเขาเคยถูกมดแดงเหี่ยวใส่ตา ออมทุกที่เลยครับพอไปถึงตรงนั้นคือยึดก่อน ดูที่ว่าจะออมสายหรือว่าออมกว้าครับ <laughs> จะได้แรงออก เอาไปเดินเอาลงไป <laughs> ขาใหญ่ โอ้ยหมด สิ้นลายเลยตัวคลิปนี้ อับอายครับ <laughs> ที่บวกกับ10 ล้อเดี๋ยวนะ ฮะ รถมานะรถมา มองครับมองมอง มองลูกควายสองตัว ไอ้ สิ้นลาย ขาใหญ่น้องกู สิ้นลาย เสียครับ เดี๋ยวนะ ตัวไอ้ข้าวครับผมแล้วไม่ใช่กลา ไอ้ข้าวแสดงอาณาเขตไว้แล้วครับ เห็นไหมครับ ก้าวไปแล้ว นั่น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  ก้าวไม่ใช่กลัวครับผม <laughs> เสีย ไป เดินกลับมาทางนี้ไป เอาไปไป วันนี้นะครับน้องอุ้งอิงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ชัยภูมินะครับ ชัยภูมิหน้าฝนจะตกกับเป็นพอเอกตาโทรมาตามมันนะครับว่าฝนตกไหม บ้านเราแต่ส่วนที่พอเอกไปตกกัน แต่บ้านที่หนองคูมันครึมๆครับผม มันต่ำตาต่ำตาแต่ว่ามันไม่ตกครับ ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมเนอะ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ทางนี้จำไม่ผิดน่าจะชัยภูมิแล้วครับผม หน้าบ้านก็ทำหน้าที่กันไปเราหลังบ้านก็ทำหน้าที่กันให้เต็มที่นะครับผม เหนื่อยยัง น้องบุญรอด FC บุญรอด FC ก็โอ้โหกัดเละเทะตุ้มเป๊ะครับผม น้องก็คือเคี้ยวงอกแล้วไง น่าจะข่าวเก่ง สุดยอดเลยครับ เก่งนี้ มาไปไม่ไปไม่ต้องไปยุ่งเขา ไปไปปล่อยเสียโดเสียโดมันจะกล้าไปไป ไป เราไป เดินเล่นไปเดินเล่นตามภาษาเราดีกว่ามาเร็วมามา นี่ครับ FC มันบรรยากาศมันครึมๆนะ แต่ไม่ตกครับ มาเร็วมา ไปเร็วไปไปไป โอ้โหมันเหวี่ยงดูดิครับ เร็วเดินไป แล้วมันจะโอ้โหเดี๋ยวเนี่ยนี่ดูครับ ประมาณว่าปล่อยให้เชือกย่อนนะครับผมบอกเชือกย่อนทีนี้ก็วิ่งครับ แก้นแถบลุดดูตัวเล็กๆแบบนี้นะครับโอ้แรงเวียงอันนี้ลุงเดียนนิ้วก้อยนี่คือซนไปเลยครับ จังว่าที่ว่าเราเผลอถึงเขาเวียงแบบกระโดดวิ่งแรงๆกัน เดี๋ยวโดนตั๊กแตนเนี่ยโดด วิ่ง แตวแตก <laughs> วายพ่อ ตั๊กแตนตะกี้ อับอายเขาเลยลูกเอ้ย ชาตินี้นี่ข้าใหญ่น้องกู นานนานนาน นาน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 ทำนักเลงใจก็ดูดูครับ <laughs> ตกใจตั๊กแตนโดดดังว่ายเลย <laughs> ไป ตีกับอย่างอื่นไปบวก มามามา มา ไปเออแล้วพอไปไป เจ็ดก้นไปไป